สรุปผลการดำเนินงาน โครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหล่อยูง และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ขอเสนอผลการดำเนินโครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ตามที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ได้มีการสำรวจข้อมูลพื้นฐาน ร่วมกับรพสตหล่อยูง ในอำเภอตะกั่วทุ่ง โดยใช้แบบสำรวจความต้องการด้านทักษะชีวิต ในแต่ละชุมชนพบว่าผู้สูงอายุจะมีปัญหาสุขภาพทางด้านร่างกาย และมีแนวโน้มผู้สูงอายุจำนวนมาก มีภาวะพึ่งพิง ต้องการการดูแลเฉพาะทาง ครอบครัวส่วนใหญ่ ไม่สามารถดูแลได้อย่างถูกวิธี จากปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุที่ขาดแคลนผู้ดูแล caregiver ที่มีความรู้และมาตรฐาน สามารถช่วยยกระดับมาตรฐานผู้ดูแลที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเอง ดังกล่าว การเตรียมความพร้อมเพื่อรับรองสถานการณ์ปัญหาของผู้สูงอายุ จึงเป็นประเด็นที่สำคัญ ดังนั้น สกรระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่ง รพสตลอยูง เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการพัฒนาฝึกอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ของกรมอนามัย โดยเฉพาะกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข อสม เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ด้านการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเน้น ขับเคลื่อนระบบดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม การพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุ ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป สกรระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ได้ขออนุมัติงบประมาณจากสกรประจำจังหวัดพังงา เพื่อจัดโครงการฝึกอบรมผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่ง รพสตหล่อยูง และบุคลากรสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่ง ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมรพสตหล่อยูง มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งจัดที่รพสต หล่อยูง สำเร็จหลักสูตรทั้งหมด ยี่สิบ คน ในการจัดโครงการฝึกอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ประสบความสำเร็จ โดยผู้เข้าร่วมการอบรมสำเร็จหลักสูตร ได้รับวุฒิบัตรจำนวน ยี่สิบ คน วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อฝึกอบรมให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุ มีความรู้ความเข้าใจ เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ สุขภาพอนามัย ของผู้สูงอายุ และปฏิบัติต่อผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง เพื่อเตรียมการรับรองระบบการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุระยะยาวในท้องถิ่น ชุมชน สาม เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรและภาคีเครือข่าย ที่ทำงานด้านการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุระยะยาว โดยกลุ่มเป้าหมายจากอสมตำบลหล่อยูง ในการดำเนินงานหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ชั่วโมง ได้จัดตามหลักสูตรกรมอนามัย โดยมีการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ มีการบรรยายให้ความรู้โดยผู้เชี่ยวชาญ มีการใช้สื่อประกอบตลอดหลักสูตร เปิดโอกาสให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ซักถาม รวมถึงการแสดงบทบาทสมมุติในสถานการณ์ต่างๆ มีการลงพื้นที่จริงจากผู้สูงอายุจริงๆ ฝึกปฏิบัติณรพสตหล่อยูง จากการดำเนินงานโครงการฝึกอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่ง รพสตหล่อยูง ส่งผลให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถเกิดทักษะการดูแลพื้นฐานผู้สูงอายุ การช่วยเหลือด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม เกิดความเข้มแข็งด้านสาธารณสุขในระดับพื้นที่ สกรระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ยังมีความมุ่งมั่น ที่สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานสุขภาพ ในการพัฒนากำลังคน รองรับสังคมผู้สูงอายุ ที่เกี่ยวข้องสืบต่อไป